ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารัก นับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง1 เมษายนโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ท่านผู้ชม เราไปชมกันเลย ใบนี้ครับ OP แนวทาง10บน OP แนวทาง10บน แบบ3ตัว ก็แบ่งปัน470 470นะ แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณาหลัก10ท่านผู้ชม ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปันต่อไปครับผมใบนี้ครับ ใบนี้ก็คือ110หน่วยแบบ2ตัว แนวทางใหม่นี้ครับ80แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน80แบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา แนวทางที่แล้ว13 ผ่าน3แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน80ท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ นักคิด สนล่า8901 8901 แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน8901ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้ ดับ10หน่วยบน แบ่งปันดับ7ดับ7ตัวเดียว ดับ7ตัวเดียวนะ ดับตัวเดียว7ดับ7ตัวเดียวขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ ก็สองท่านรวมครบบน ใบหนาดและก็ Rujilak นากา สองท่านนี้รวมขาดที่582รวมขาดที่582สองท่านนี้ก็รวมดับ582เหลือครบ110หน่วย0134679 0134679ครบรสนแบ่งปันให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้10บุญ แบบ6ตัว012369 012369อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน อดีตที่ผ่านมาสรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน012369ขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม แบ่งปันนะท่าน ชุดพิเศษ 375 395 975 995 7595 ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันทันเด่นล่าง 0469 0469 นะแบ่งปัน4ตัว แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ไม่นี้ก็แบ่งปันแนวทางคู่2ตัว2ตัว10หน่วย ในท่านใหม่นี้ครับผม81 11 21 61 82 12 22 62แนวทางที่แล้วผ่าน63ก็การล่างด้วยนะการล่างด้วย ต่อไปครับผมใบนี้ ครบล่าง อดีตที่แล้ว ผ่าน32อดีตที่แล้วผ่าน32แนวทางใหม่นี้ครับ0123 4789 0123 4789นะครบล่าง กลมกินุษเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ สีสะเกตกันเองแนวทางเด่นบนล่าง แบ่งปัน2สูตร3 3 3 3ก็แนวทางที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3 3ต่อไปครับผมใบนี้2สูตรจับคู่โต๊ด ก็สูตรละ2ตัว อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชม แนวทางที่แล้ว5กับ6นะ5 6ตัวชนหลุดนะผ่านตัวต่าง5กับ6แนวทางใหม่นี้ครับไม่ชน นะไม่ชน38แล้วก็04นะไม่ชนนะ จับคู่30 34 80 84ประมาณนี้4คู่นะ110 100หน่วย10หน่วย แนวทางใหม่นี้ก็38แล้วก็04ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยบน แบ่งปัน4570 4570นะ ก็แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง หลักหน่วยบน ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้ ก็ ครบ100และก็10หน่วยจับชุดนะ หลัก100 6 7 8 3 4แล้วก็ครบ10หน่วย9 1 2 4 5 6 7ก็รวมชุดให้พิจารณานะคลิปหน้าจอได้นะท่านผู้ชม แบ่งปันหลายชุดนะ6 1 2 6 1 4 6 1 5 6 1 7นะท่านก็ไล่ไปนะ หลัก108 9 0 5 6แล้วก็ครบ10หน่วยก็9 1 2 4 5 6 7 ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม Wut เบ่งปัน ล่าง4ตัว 2468 2468นะ แนวทางที่แล้ว8024 1,200ต่อไปครับผมใบนี้ ปฏิทิน 12 13 17 28 38 78นะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ ก็ วันชัย วันชัยแบ่งปันเต็มรวมล่าง ก็แบ่งปันเต็ม1เต็ม3เต็ม4เต็ม6เต็ม7เต็ม8เต็ม9 7ตัว7เต็มนะ แบ่งปัน7ตัว7เต็มให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ รวมครบบุญ กลุ่มกินุต และก็ Rujilak นากา กับ ใบหนาด3ท่าน รวมชุนครบบน 013469 013469นะ6ตัว ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ครบหลักร้อยสิบหน่วยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม